สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวข้อ random เนื้อคู่อุปถัมภ์ของเราในวันนี้นะคะ เป็น topic ที่แหมจะตอบโจทย์คนโสดให้ล่วงรู้เกี่ยวกับโชคชะตาของความรักค่ะ เจ้าของพลังงานของ random นี้เป็นชาวธาตุดิน ประกอบไปด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์นะคะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันย์ ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นนักพยากรณ์จะเป็นตัวแทนหยิบภาพฉายความโรแมนติกของความสัมพันธ์ของคู่คุณค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ จะโรแมนติกขนาดไหนเชียวกับเนื้อคู่ที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ และเราจะมีเฉลยราศีแล้วก็นักษัตรของราศีอย่างเดียวนะ รวมถึงโจทย์ของเราจะตอบว่าลักษณะนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไรเนาะ ความรักเข้ามาจากทางไหน หน้าที่การงานความโรแมนติก แล้วถ้าเราคบกันจะเป็นอย่างไร วันนี้ตอบโจทย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่คู่ขนานกับภาพฉายความโรแมนติกก่อนนะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กับ topic หัวข้อเนื้อคู่อุปถัมภ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะ ขอดูพลังงานความโรแมนติกก่อนเลยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆและบอกก่อนนะ ถ้าคลิปนี้ใครบังเอิญได้เจอหรือฟังคลิปนี้อยู่ แม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานหลายปีก็ตาม แต่ทำไมคุณเพิ่งมาเจอ อาจจะเป็นเพราะถึงเวลาของคุณค่ะ โชคชะตาอาจจะต้องการกระซิบอะไรบางอย่างให้กับคุณได้ล่วงรู้ หรือถ้าใครกำลังฟังคลิปนี้อยู่ เพลิดเพลินไปกับความรักของคุณนับตั้งแต่นี้ โอ้ manifest the one โอ้ไม่ใช่ the one the one the one นะคะ โอ้ ความรักคุณกำลังจะมาแล้วค่ะ very soon นะคะ แม่หมอก็สายตาไกลซะเกินนะ เหมือนเขาเขียนว่า your true love will arrive โอ้ยกำลังจะมานะคะ คุณใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดความสัมพันธ์ the one คนเดียวเท่านั้นของคุณ จักรวาลจะส่งคนคนนั้นเพียงหนึ่งเดียว และคู่กับคุณเท่านั้นมาให้กับการผูกสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งอื่นนิดนึงนะ แม่หมออาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าวันนี้เจ็บตานะคะ อู้มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าราศีดังต่อไปนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักและมีโอกาสจะเป็นความรักที่เป็นดิวันของคุณ เป็นคนคนเดียวที่โชคชะตาผูกสัมพันธ์มาให้ เขาคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ ลัคนาเมถุนไม่ใช่ราศี เอาใหม่นะ เป็น อ๋อเอาใหม่เอาใหม่นะคะ แม่หมอกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ ราศีที่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู 6 ราศีนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณจากนี้ไปในอนาคต บางคนอาจกำลังสื่อสารพูดคุยกันอยู่ก็เป็นได้นะคะ โชคชะตาเนาะ แต่อาจจะต้อง บางคนอาจจะควรไปขอพรความรักเพื่อ ก่อให้เกิดแรงอธิษฐานแรงดึงดูด บางคนอาจจะใช้ในเรื่องของการกำหนดความรู้สึกค่ะ เขาเรียกว่าใช้กฎแรงดึงดูดด้วยตัวของคุณเอง เช่น ฉันอยากเจอแฟนช่วงนี้ ช่วงนั้น เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ มันเหมือนเป็นการดึงพลังงาน หรือใช้พลังงาน เขาเรียกกฎจักรวาลนะคะ บางคนอาจจะดูว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้หรอ แล้วทำไมเวลาคนท้องเขาถึงบอกให้มองรูปเด็กน่ารักน่ารักอ่ะ ลูกออกมานี่หล่อผิดคุณพ่อผิดคุณแม่เลยนะ มีนะบางคนอุ้ยดูเด็กขาวอวบจ้ำม่ำนะคะ ออกมาขาวจั๊วะก็มี ดังนั้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ต่อไปละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามลองทำดูนะคะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานนั้นด้วยนะคะ เมื่อคุณรู้ราศีแล้วนักษัตรของเขาแล้วนะคะ เรามาดูภาพรวมความสัมพันธ์ของคุณก่อน อุ้ยขึ้นมาในตำแหน่งแรกก็เป็น King of Pentacles นะ เป็นราชาแห่งความร่ำรวย เป็นราชาโชค เป็นราชาแห่งทรัพย์นะคะ มีความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถยังไม่ เขาเรียกว่าเขาเฮงมากในการทำมาหากิน แล้วการทำอะไรหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ โชคชะตาผูกสัมพันธ์ให้คุณต้องเจอกันนะคะ ในเวลาที่คุณกับเขาอยู่ในช่วงของวัยทำงานและมีความเหมาะสมนะคะ ดวงของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เจอกันมาอาจจะเกี่ยวพันในเรื่องของดวงการงาน การเจรจาการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นสายเดียวกัน หรือเรื่องใดก็ตามที่อาจจะผูกสัมพันธ์ บางคนเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์ อีกคนเป็นลูกแบงก์ที่เข้ามาดีลงานได้หมดนะคะ คือขอให้คุณมีเกณฑ์ได้ผูกสัมพันธ์คุยกันเรื่องงาน เรื่องการเจรจา หรือเรื่องอะไรก็ตามที่อาจจะต้องผูกสัมพันธ์กันนะคะ เขาสนใจคุณอยู่นะ แต่ว่าคุณน่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าโชคชะตาจะหาคนที่ดีมาให้เราได้อย่างไร คือบางทีคุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะ มองว่าตัวเองอวบไปบ้างแหละ ไม่สวยบ้างแหละ ไม่หล่อบ้างแหละ อุ้ยเตี้ยไปบ้าง ผอมไปบ้างนะคะ หน้าอกไม่มีไปบ้าง คือคุณมักจะมองตัวเองในตำแหน่งของการด้อยค่าตัวเอง เพราะฉะนั้นสร้างพลังงานหน่อยนะคะ ดวงของคุณน่ะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนกับว่าพอคุณตัดสินใจจะโสดนะ ไม่อยากมีแฟน ความรักก็เล่นตลกเนาะ ส่งอัศวินม้าขาวมาให้ โชคชะตากำหนดให้คุณได้มาเจรจาพูดคุยกันด้วยความบังเอิญนะคะ และก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ ผูกสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นช่วงเวลาที่มีค่า อย่างไรก็ตามเราต้องไปเจาะกันหน่อยนะ ไปเจาะกันค่ะ มาดูก่อนนะคะ ความรักของคุณจะมาจากเส้นทางไหน ขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเก็บช่วงนี้ก่อนรู้แล้ว คุณอาจจะต้องมีดวงงานเป็นตัวดึงดูด คุณจะมาเจอกันผ่านแบบโลกที่มันแบบ เจอกันเพราะว่า เราเดินผ่านกัน ไม่น่าจะใช่ หรือเรามาจากเว็บหาคู่ไม่น่าจะใช่ เพราะพลังงานของคุณมีดวงงานสัมพันธ์กันอยู่ หรืออาจจะมีความไม่ชอบใจกันนะ ไปคุณต้องไปดีลงานต่างสาขาไปเจอเขา แล้วเขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เรารู้สึกหงุดหงิด มันก็ทำให้คุยซ้ำไปซ้ำมา เอ้า คุยไปคุยมากลายเป็นรักเฉย รักกันไม่รู้ตัวนะคะ ได้ Queen of Swords เนาะ ได้พลังงานของราชินีดาบนะคะ ไม่ได้กินเส้น ไม่ได้ถูกจริตกันหรอกตั้งแต่แรกเจอนะคะ The Moon นะคะ อาจจะมีเรื่องของการคุยกันเรื่องงาน งานมีปัญหา งานติดลบ งานติดพันนะ หรือคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ มีดวงงานเป็นตัวสื่อกลางนะคะ โอ้ Nine of Swords เนาะ มีเรื่องราวของ ไม่ค่อยจะลงรอยกันหรอกคู่เนี้ย ไม่ค่อยกินเส้นนะคะ มันจะมีคนที่ต่างคนต่างก็มองว่าตัวเองอ่ะมีความคิดที่ดี มันก็เลยมีผลสัมพันธ์ที่คุณจะต้องสื่อสารและพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันมีเรื่องให้คุยกัน มันไม่ใช่โนเนมมาจากเว็บหาคู่ หรือ someone นะคะ แต่มันเป็น the one นะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาจากโลกออนไลน์กระเด็นกระดอนมา คู่ของคุณมันมีเรื่องให้คุยกัน และการคุยกันมันอาจจะมาจากเรื่องของการช่วยกันแก้ปัญหา หรือบางที เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนทำธุรกรรม หรือว่าเข้ามาดิวติดต่อธุรกิจกับคุณ แล้วคุณคุยกันไปคุยกันมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการสื่อสารช่วยกัน ตอนแรกอ่ะคุยกันไม่ได้แบบโอเคสักเท่าไหร่ ไม่ได้คิดอะไรกันดีกว่า แต่พอคุยกันบ่อยๆในตำแหน่งนี้กลายเป็นลงเรือลำเดียวกัน กลายเป็นห่วงเป็นใย เขาเป็นห่วงคุณ คุณเป็นห่วงเขา และจากเรื่องที่แค่ดวงงานเนาะ จากแค่ดวงงาน จากแค่เรื่องที่เราผูกสัมพันธ์กันที่จะต้องคุยแค่เฉพาะงาน กลายเป็นรับรู้เรื่องราวของส่วนตัวไปด้วยนะคะ ดังนั้นความรักของคุณเริ่มต้นโดยที่พวกคุณไม่รู้ตัว manifest กันไปนะคะ เริ่มต้นแบบไม่รู้ตัว เริ่มต้นแบบไม่คิดจะรักกัน แต่มีความผูกพันเกิดขึ้นในระหว่างการสื่อสารซึ่งกันและกัน จนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ โอ้อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ แต่ก็ถือว่าเกิดมาจากจุดที่เรียกว่ารู้เขารู้เรานะ ไม่ต้อง คือเราอาจจะไม่ได้กังวลอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันมีปฏิกิริยาที่เรารู้ต้นสายปลายเหตุของการคุยกันนะคะ รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนรู้นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในหัวข้อการพยากรณ์ต่อมาค่ะ ลักษณะนิสัยใจคอของเขาขอดูหน่อย คุณจะต้องรู้ดีกว่าใครแหละ นะ แต่นักพยากรณ์ก็ขออนุญาตเปิดเพิ่มให้ ใครอยากดูดวงส่วนตัว หรือใครอยากจะ เขาเรียกว่าเรียนรู้การอ่านไพ่หรือการอ่านไพ่แบบระบบตีปัจจะเชื่อมโยง 12 ภพเรือนชะตา หรือสนใจคู่มือ 78 ดอนะคะ สามารถทักถามได้ ID Line อยู่บนหน้าปก YouTube นะคะ กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ลืมแจ้งไปในตอนต้นเนาะต้องแจ้งแบบขั้นจังหวะนิดนึงนะ มาดูกันดีกว่านิสัยของเขาเป็นไพ่ โอ้เป็นคนบ้างานนะคะ เป็นคนทำงาน เป็นคน ใช้ชีวิตโฟกัสที่การทำงานเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นนิสัยของเขาเนี่ยจึงมีเพื่อนเยอะ มี connection เยอะ มีการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้น และลักษณะนิสัยของเขาเป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะคะ ไม่ชอบเสียเวลากับเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบนะ ดังนั้นถ้าเขายอมอยู่กับคุณได้นานๆนั่นคือเขาชอบและสนใจคุณ เขาเป็นคนที่คิดไวทำไว อะไรที่เขาไม่ชอบ เขาจะตัดมันทิ้งโดยง่ายดาย ไม่แคร์ไม่สนนะคะ Emperor ค่ะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็น ผู้ที่ทรงภูมิปัญญาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ และบางทีเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่แห่งหนที่ดีนะคะ บางคนอาจจะเจอชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นะคะตำแหน่ง Star เป็นคนรูปงามนะคะ ผู้ชายก็รูปงาม ถ้าเป็นผู้หญิงก็รูปงาม เป็นคนที่ โสดด้วย popular มีคนอยากเข้าหาเขา เพราะว่าโอ้โหตำแหน่งไพ่จักรพรรดิกับตำแหน่ง The Star เนี่ยนะคะ ตำแหน่ง Star มาอยู่คู่กัน เป็นคนที่ popular เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะ อยู่ในอ้อมกอดของคนคนนี้นะคะ ถือว่าคุณเจอคนที่รูปสวยทรัพย์ดี เพราะตำแหน่งแรกของเขาคือ King เหรียญเลย แล้วตรงนี้ตำแหน่งเขาคือจักรพรรดิ น่าจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วก็หาเงินเก่งมากๆนะคะ Ten of Swords นะ แต่ว่าเป็นคนมีโรคประจำตัว เอาวะ ตายก่อนเราสมบัติเป็นของเรานะ อุ้ยกระซิบ ไม่ได้แม่หมอจะมาแนะนำอย่างนี้ไม่ได้ เปล่า คิดใช่ไหมล่ะ ดิฉันน่ะสะท้อนความคิดของคุณออกมา อาจจะมีเรื่องของสุขภาพค่ะ อาจจะเป็นคนที่บางคนเจอสายสุขภาพ อาจจะสุขภาพมาที่นี้อาจจะเจอคนที่ปลดเกษียณแล้ว เอ้ยตายแล้ว เจอสายปลดเกษียณเดี๋ยวนี้ผู้ชายปลดเกษียณนะ ปึงปังนะ แข็งแรงนะเธอ จิบไวน์แข็งแรงเลือดสูบฉีดเนาะ สาวเดี๋ยวนี้นะคะ 50 60 70 ปิ๊งปังนะไฉไลเลยนะ รับเงิน คนชราแล้วยังปิ๊งปังอยู่เลย เพราะฉะนั้น เขาอาจจะเป็นคนมีโรคประจำตัวหรือเป็นคนที่ผ่านอุบัติเหตุมาก่อนนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ปลดเกษียณแล้ว วัยชราแล้วนะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนโรคประจำตัวเช่นแบบอาจจะเป็นคนที่ กล้ามเนื้อไม่ค่อยโอเคเป็นภูมิแพ้นะคะหรืออาจจะมีตำหนิก็คืออาจจะมีแผลผ่าตัดมีการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็แหมจะรวยอย่างเดียวแหมรวยด้วยเงินดีด้วยรูปโฉมดีด้วยแต่ มันจะดีหมดทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนสวรรค์โอ้โหสมมงให้คุณเป็นไปไม่ได้มีข้อตำหนินิดนึงค่ะเขาอาจจะเป็นเรื่องของเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะอาจจะเป็นคนที่หรือบางคนก็อาจจะเจอคนที่โอ้โห เขากินชีวจิต เป็นคนสายรักสุขภาพสุดโต่งนะคะสายกินชีวจิตเลยนะดูแลตัวเองคือเกี่ยวกับสุขภาพเขานั่นแหละแต่มองว่าน่าจะเป็นคนที่หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่นอนไม่หลับ เป็นคนนอนกรนหรืออาจจะเป็นคนที่ กล้ามเนื้อชอบอักเสบนะเป็นคน เจ็บหลังบ่อยๆปวดเมื่อยบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะมีโรคประจำตัวนะคะ ขอขยาย10ดาบหน่อยแต่โรคประจำตัวนี้10ดาบนี่ถือว่าเอาเรื่องนะ ก็เป็นการ follow อยู่รักษาตัวอยู่นะคะอาจจะมีโรคประจำตัว แบบเบาๆไปจนถึงโรคประจำตัวที่ต้อง follow ก็คือดูแลไปเรื่อยๆแต่สถานการณ์ตอนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะ ไปต่อค่ะสุขภาพดีแล้วพร้อม กอดคุณแล้วนะคะ ความรักมาจากไหนรู้แล้วนะคะมาจากงานเนาะหน้าที่การงานของเขาก็คือขึ้นไพ่จักรพรรดิอย่างนี้นะขึ้นไพ่ The Star อย่างนี้นะเป็น The One ของคุณด้วยมี King เหรียญด้วย โอ้โห Ten เหรียญเลยค่ะ10เหรียญก็มาเป็นคนเก่งเป็นคนหาเงินเก่งไพ่ confirm นะว่ารวย ไพ่ confirm ว่ารวยมีฐานะมีความมั่นคง นะคะ รวยแล้วหนึ่ง นะคะหน้าที่การงาน นะคะเป็นคน friendly เป็นคนใจดีนะหาเงินเก่ง connection เยอะเพื่อนเยอะนะคะใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากเข้าใกล้ไม่ว่าเด็กหรือว่าคนอายุมากกว่าน้อยกว่านะคะค่อนข้างสนใจเขาเป็นพิเศษไพ่ The Sun ค่ะเป็นคนอาจจะมีชื่อเสียงด้วยหรืออาจจะเป็นคนเก่งในสาขาวิชาชีพนั้นๆนะคะไพ่4ใบไม่มีเสียเลยโห10เหรียญอย่างนี้คุณ อัศวินแห่งความรักแบบนี้นะ 6ถ้วยเป็นคนที่ใจดีใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ดูแลจิตใจคนอื่นได้ด้วย The Sun นี่ไพ่ The Sun ก็คือหน้าที่การงานดีมากๆค่ะดีมากๆบางโอ้โห9ถ้วยบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะร้านอาหารก็ได้บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะซึ่งอดีตเป็นข้าราชการก็ได้เป็นคนไทยอายุมากกว่าก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามหน้าที่การงานไม่มีตำหนิเลยค่ะไพ่5ใบไม่มีเสียได้ไพ่ The Sun มาโขกมากับราชาเหรียญโขกมากับไพ่จักรพรรดิโขกมาไพ่ The Star ป๊อปดังเด่นถ้าคุณไม่เข้าหาเขาก็คนอื่นก็แย่งไปนะบอกไว้ก่อนนะคะเป็นคนใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ กินต้องกินอร่อยกินต้องกินดีเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นคนรักครอบครัวมากๆนะคะบางทีอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดได้เพราะบางทีตำหนิของการมีดวงมีตำหนิเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ต่อมาค่ะ ความโรแมนติกที่เขาจะ จัดเสิร์ฟให้กับคุณนะคะเช้าสายบ่ายเย็นหรือว่าทุกค่ำคืนมาดูความโรแมนติกของเขาหน่อยนะ เป็นคนไม่โรแมนติกค่ะหรือว่าสุขภาพไม่อำนวยว่ะอยากรู้ซะแล้วนะคะเป็นคนอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะเป็นคนทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งความโรแมนติกของเขาคือการหาเงินให้คุณใช้อย่างมีความสุขให้คุณใช้ได้เลยนะและการกินดีอยู่ดีนี่คือความโรแมนติกของเขาการสรรหาของอร่อยการพาคุณไปกินร้านอร่อยอะไรที่มันเป็นของอร่อยของดีดีเพื่อสุขภาพดีอร่อยปากอร่อยลิ้นเขาจะสรรหามาให้คุณจะราคาขนาดไหนตาม คู่ดวงของคุณนะเขาสรรหามาให้หมดนะคะ8ถ้วยค่ะอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายแต่เป็นคนที่จัดเต็มจัดหนักกับชีวิตความเป็นอยู่ที่พรั่งพร้อมวงล้อแห่งโชคชะตานะคะแต่งงานมั่นหมายรักเดียวใจเดียวถ้าคุณกับเขาตกลงปรงใจกันคือเนื้อคู่เลย ไม่มีตำแหน่งไม่มีตำหนิ ในเรื่องของ ไม่เปลี่ยนเป็นไรเลยอะ ไม่โรแมนติกก็ไม่เป็นไรอะ กระเป๋าหนักสุดๆเปย์สุดๆใจดีสุดๆรักคุณรักเดียวใจเดียวถ้าเขารักคุณเขาพร้อมที่จะประกาศให้ทุกคนรู้รวมถึงจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะคือชัดเจนมากนะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องเช็คสุขภาพเขานิดนึงบางคนอาจจะเจอเนี่ย10ดาบอาจจะเป็นหมันก็ได้เป็นหมันนะเราก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้ครอบครองอสังหาการเงินทรัพย์สินนะ หรือบางคนแบบ คือต้องดูสุขภาพเขาด้วยค่ะน่าจะมีสุขภาพที่ประกบติดตัวของเขามาแต่สถานการณ์สุขภาพเขาดีแล้วนะคะตอนนี้อ่ะไปดูกันโชคชะตาอยากจะเตือนอะไรกับความสัมพันธ์ที่เป็นดิวันของคุณครั้งนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ The Lover ความรักครั้งนี้เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะ คุณทำบุญสัมพันธ์กันมา ฟ้าลิขิตให้คุณมาเจอในเวลาที่เหมาะสม กว่าจะข้ามภพข้ามชาติ กว่าจะได้เจอกัน รอบนี้เราวิ่งตามหากันทันแล้วนะคะ ตามภพชาติกันทันแล้ว The Empress การมั่นหมายการสู่ขอการแต่งงาน เจอปุ๊บรักปั๊บ ความรู้สึกแบบ คือช่วงแรกไม่ชอบนะ แต่พอคุยกันไปแล้วคลิกลงตัวแบบบอกไม่ถูกเลยทีนี้แยกไม่ได้เลย คู่นี้เป็นพลังงานของความรักที่ตามหากันมานานค่ะ หูยไพ่ใบใหญ่หมดเลย The Love ไพ่ Love ไพ่ The Empress ไพ่ High Priestess เนาะ เป็นความรักที่ เต็มที่เต็มทางนะคะ เฮ้ย หรือว่าเขาจะผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วยปะเนี่ย โอเค 8 ดาบ โชคชะตาบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นชะตาชีวิตที่ต้องเจอเรียนรู้ผูกสัมพันธ์กันในภพปัจจุบันนี้ เป็นความรักการมั่นหมายอยู่ในตำแหน่งของคุณอาจจะเป็นภรรยาที่ดี หรือเป็นสามีที่ดี แต่คุณจะได้ครองคู่กัน ไพ่ High Priestess เนาะ อย่างที่บอกค่ะ ความรักก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะเป็นเนื้อคู่ในตำแหน่งนี้ก็เถอะก็ตามเนาะ วงล้อแห่งโชคชะตา แต่ว่าความรักมันจะมีขึ้นมีลงเป็นกราฟดวงความรักอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะต้องดูแลความรักของคุณให้ดี ระมัดระวังคนเก่าๆของฝั่งเรา คนเก่าๆของฝั่งเขาที่อาจจะกลับมา ขอพึ่งขอความช่วยเหลือ มันจะเป็นอารมณ์นี้ ซึ่งอย่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้นะคะ ปัจจุบันคือเรา จดทะเบียนคือเรา ทรัพย์สินเป็นของเรา เพราะฉะนั้นต่อให้คนเก่าเขาจะเข้ามาคุยมาอะไร เราต้องเชื่อใจแฟนนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่น่าจะกลับไปแล้ว เพราะเขาต้องการความรักกับคนปัจจุบันก็คือคุณเท่านั้น นี่คือภาพรวมดวงความรักค่ะ ฟังไว้นะคะ ก็ได้รู้แนวแล้ว แสดงว่าคุณมีแน่นอนแล้วมีแล้วดีด้วยนะคะ แต่ก็ต้องเช็คอะไรมากมายนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่า อยากจะให้ ดูหัวข้ออะไรสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ลาละค่ะ ใครสะดวกใจกดปุ่ม Super Thanks นะคะ เพื่อให้แม่หมอได้มีไพ่ชุดใหม่ สนับสนุนช่องยินดีมากๆค่ะ จ่ายค่าครูด้วยการแชร์คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ